สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางรัฐบาลไทยนะครับวันนี้ก็มา สรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ จากผมแนวทางที่ผมก็ลงให้หลายวันแล้วนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออก มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เลยอยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูแนวทางรัฐบาลไทยนะครับวันที่ 1 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ ซึ่งผมก็ลงแนวทางให้ไปหลายวันแล้วนะครับ ก็มาดูชุดวินกันเนาะนะครับ สำหรับท่านที่ ยังไม่เห็นนะครับแนวทางรัฐบาลไทย หรือว่าท่านที่เข้ามาใหม่นะครับหรือว่าหาคลิปไม่เจอ นะครับ ชุดวินนะครับผมให้ที่ 32567 นะครับ 32567 ตัวนี้ผมเน้นไป ข้างบนเนาะนะครับ3ตัวบน2ตัวบน ก็สามารถนำไปซื้อ ฉลาก N3 นะครับของ รัฐบาลนะครับ ฉลาก N3 ก็มี3ตัว2ตัวบนนะครับ ครับส่วนเลขเด่นนะครับผมให้ที่3กับ2ครับสำหรับบนนะครับให้3กับ2ก็เน้นในที่ เลข3นะครับเน้นในที่เลข3ก็เจาะให้ที่35 36แล้วก็37แล้วก็ในชุดบินเลยนะครับตัวประกบ5 6 7ครับส่วนใครชอบ2ก็จับที่25 26 27นะครับส่วนผมเน้นในที่3นะครับ ฉะนั้น แนวทางนะครับผมให้เม็ดเดียวนะครับคือชุดเดียว ก็คือ53นะครับส่วน3ตัวนะครับผมให้ที่2 5 3แล้วก็7 5 3นะครับวันนี้ผมขอเพิ่มเติมไปตัวหนึ่งนะครับสำหรับแนวทาง ก็จะเป็น8 5 3นะครับเพิ่มเข้าไป ชุดหนึ่งนะครับ8 5 3นี่คือชุดบนนะครับเรามาดูล่างเนาะ ล่าง ชุดบนก็ดูก่อนเนาะเดี๋ยวผมเขียนเลขล่างให้นะครับ เขียนไว้ด้านนี้แล้วกันนะครับ เลขล่างนะครับ2ตัว ซึ่งผมยังไม่ได้ลงแนวทางให้นะครับ ไม่ได้เขียนเนาะ เด่นล่างนะครับ เด่นล่างวันนี้ผมให้ เลขเด่น คือ4กับ5นะครับ มันจะมาด้วยกันทั้ง2ตัวเลยหรือเปล่านะครับ4กับ5ซึ่ง5ผมไปจับไปข้างบน นะครับ ไม่แน่เนาะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดแล้วก็ <coughs> มาดูกันนะครับว่ามันงวดนี้จะเข้าไหมงวดที่แล้วก็เข้าที่8เนาะแต่เจาะไม่เข้านะครับ นั้นตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่4นะครับเลขล่าง เจาะไอ2ชุดนะครับเลขล่าง เดี๋ยวจะเอา3 3 3เนาะ เจาะไอที่46 48 49กับล่าง3ชุดบน3ชุดนะครับ ก็เป็น6ชุด แต่ว่าตัวที่ผมเน้นให้ ผมเน้นให้ที่48นะครับ48ชุดรองก็ถ้าใครไม่48ก็46 16กับ9ผมกลับหัวให้นะครับ46 49ตัวหลักๆก็48นะครับนี่คือชุดล่างนะครับ2ตัวล่าง ครับส่วนบนก็ตามนี้เลยนะครับในที่เลข3มี35 36 37นะครับ นะครับ 35 35 36 37แต่วันเน้นที่ตัวไหนก็คือ 35 นะครับ คือชุดนี้นะครับ เม็ดเดียวผมให้ที่ 35 ส่วน 3 ตัวตามนี้เลยนะครับ ถามว่าชอบชุดไหนมากที่สุด วันนี้ชุดไหนมากที่สุด ถ้า 53 มากลัวชุดที่ผมจับใหม่เนี่ยน่าลุ้นนะครับ คือชุดนี้นะครับ 853 ชุดรองก็ 253 ก็เพิ่มเข้ามาอีกชุดเนาะ 3 ตัวนะครับ 853 ครับ 3 ตัว 3 ชุด 2 ตัวก็ 3 ชุด เน้นในที่ 53 ส่วนเลขล่างก็ 46 48 49 เน้นในที่ 48 แล้วก็ระวัง 46 ด้วยนะครับ 48 46 ครับก็มีแค่นี้เนาะรัฐบาลไทยสำหรับท่านที่หาคลิปไม่เจอนะครับ ก็ลงแนวทางให้นี่ก็สรุปให้นะครับ ก็เน้นๆให้ 2 ชุดนะครับ ล่าง 48 บน 53 นะครับ ล่าง 48 บน 53 ส่วน 3 ตัวผมเน้นให้ที่ 853 ครับ มันเข้าเดือน 6 เนาะ เดือน 6 สากล ถ้าเป็นเดือนไทยก็น่าจะเดือน 7 หรือเปล่านะครับ สากลก็คือเดือน 6 นะครับ แต่ถ้าเป็นเดือนนับเดือนไทยก็น่าจะเข้าเดือน 7 แล้วมั้ง เดือน 7 เดือน 8 ประมาณนี้เราผมไม่ได้ดูปฏิทินวันนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ เน้นๆอยู่ 2 ตัวนะครับก็มี 48 กับ 53 48 53 มองดูมันเยอะเนาะนะครับ เลขทั้งหมดมันมีแค่ 6 ชุดนะครับหรือใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลย หรือนำไปวินเอาเลยนะครับ ตัวที่ผมเพิ่มเข้ามาก็มีเลข 8 ตัวเดียวชุดวินบนนะครับ ก็เพิ่ม 8 เข้าไปถ้าท่านจะวิน 6 ตัวนะครับ ล่าง 3 ชุดนะครับ บน 3 ชุดนะครับ แต่ผมลงให้แค่คลิปเดียวนะครับ มันก็ดูเหมือนเลขมันเยอะ แต่ว่าผมทำคลิปแยกบนแยกล่าง มันก็จะดูน้อยนะครับ แต่นี้ผมเขียนรวมกันหมดเลยนะครับ แล้วก็จับชุดเต็มด้วยชุดนี้ ถ้ามองแล้วก็มีแค่ 3 ชุดเน้นๆให้ก็คือ 4 4 6 4 8 4 9 ส่วน 3 ก็ 3 5 3 6 3 7 นะครับ 3 เน้นบน 4 เน้นล่างนะครับ วิ่งรูดนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ในวันที่ 1 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับ ก็ขอให้เข้า ขอให้ถูกนะครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ